สวัสดีนะครับ พบกับทีมงานอาจารย์โบ้นะครับ วันนี้มาสองคันนะครับ มาอาจารย์โบ้กับสุดหล่อ น่าจะงานยาวนะครับ วันนี้เตรียมพื้นที่บ้างวิ่งคะนาบ้างนะครับ เป็นการวิ่งคะนานะครับทั้งสองคัน ยังไม่แน่ใจนะครับว่าจะปรับพื้นที่ตรงไหน อ่ะยังบูดุดันเช่นเดิมหรือเปล่า อืมเอาเรื่องนะครับเสียงเสียงแบบนี้เอาเรื่องครับ ใช้ไปด้านหน้าเก็บ คันที่เรา ใช้ผานตัดมานะครับอันนี้ก็ นะครับดันไปเก็บไว้ ให้เป็นรูปดังเดิมนะครับ มันต่อกันนะครับ จาก คันที่เรากำลังวิ่งใหม่นี่เราก็ใช้ผานนะครับ สับเพื่อหลบให้มันวิ่งได้ยาว อืม จะได้ฟังเสียงโบเพราะๆนะครับ นี่ยังดุดันเช่นเดิมนะครับ เราก็จะฝากผลงานไว้กลางทุ่งนานี่แหละครับ <laughs> ยังมีเล่นครับควงรถโชว์สักหน่อย
ออกกล้องเลยดิ
แม่ยนโฉม เจ้าของรถหน่อย เป็นไงเย็นไหม แน่เย็นเจี๊ยบแหละ
โอเค เดี๋ยวนี่ขนาดแล้วไม่ต้องม้วนเลยหักเลย
อ้าวลันๆหน่อย น่าจะวิ่งคณะอย่างเดียวแล้วมั้งไม่แน่ใจนะครับเดี๋ยวดูกันต่อไปแล้วกัน ก็เก็บข้างคันนะครับใช้ใบหน้าเก็บข้างคัน เดี๋ยวถ้ามันลึกไปก็เดี๋ยวจะใช้ผานเก็บอีกครั้งหนึ่งนะครับ อืมแรงเอาเรื่องครับแรงเอาเรื่อง อืมโบหอนเอาเรื่องครับ ใส่ตู้คิดว่าแล้วจะไม่หอน ฟังไกลๆครับถึงจะเพาะ บางคนบอกว่าอันนี้ได้ยินจากเจ้าของนานะครับเพราะว่า เจ้าของรถขับเองนี่มัน จะถนอมรถนะเขาจะถนอมรถนะครับแต่ ความจริงก็ดังภาพที่ปรากฏนะครับ เราต้องสร้างผลงาน ให้เจ้าของนาพอใจนะครับ เหมือนกันครับมันอยู่ที่คนหลังพวงมาลัยว่าจะทำแบบไหนเท่านั้นแหละครับ เนี่ยตามภาพเลยครับท่านผู้ชม คนมันเคยแรงนะครับจะให้มาวิ่งเหยาะแยะเหยาะแยะได้ยังไงครับ อ้าวสงสัยจะลืมปิดไฟแล้วมั้งน่ะไฟหลังยังติดอยู่นะครับ หมูบินมาแทน อาจารย์โบ้นะครับวันนี้อาจารย์โบ้พักให้หมูบินมาแทนนะครับ สงสัยว่างจากรถเกี่ยวเนี่ยหมูบินเนี่ย อาจารย์นิกเราเองนะครับพ่อครัว นี่นะครับ รถมันเคยแรง จะมาขับเบาๆได้ยังไงครับอุตส่าห์ทำเครื่องมาอย่างดีแล้วนี่ ต้องโชว์พลังกันหน่อย ตอนนี้วิ่งสาดดินให้ได้ความสูงนะครับ สบายเลยติดตู้แล้วนี่โคตรเท่เลย โอ้โหสงสัยจะเอาคะน้าใหญ่ๆนะครับดูสภาพตั้งแบบนี้นะครับ โอ้ คือรูปว่าตรงสวยดีครับ อ่าฝีมือเหมือนกันนะเนี่ย ตอนนี้ไล่ย่ำอยู่นะครับ ทางด้านริมคันขวามือเรา โอ้โหหมูบินเราสงสัยจะเจอดินอ่อนแล้ว นี่มาแล้วพ่อครัวเรา หมูบินครับ โอ้โหดินอ่อนครับ นี่นะครับว่างงานจากรถเกี่ยวก็มาขับรถไถ ใช้ใบหน้าเก็บข้างคันนะครับ ขับรถไถเสร็จ ก็ไปเป็นพ่อครัวอีกโอ้โหหลายตำแหน่งเหลือเกิน หมูบินเราเนี่ย อย่าเป็นการไล่ย่ำคะนาอยู่นะครับทางด้าน ฝั่งตรงข้ามนะครับ กับอากาศร้อนๆโอ้โหห้าสิบองศาเนี่ยยังไม่เที่ยงเลย ก็ค่อนข้างจะลำบากนะนะเพราะว่าเป็นดินเหนียว วิ่งหลายเที่ยวก็จะยิ่งเจอดินเหนียวนะครับ สุดหล่อกำลังไล่เหยียบคะนาอยู่นะครับ อ่าหมูบินก็ไล่เหยียบแล้วนะครับ วิ่งเที่ยวแรกๆก็ป่นสวยนะครับแต่ถ้าเราวิ่งลึกๆไปนี่มันจะเจอดินเหนียวนะครับมันจะยากลำบาก เวลา วิ่งวิ่งไป ดินเหนียวอ่ะมันจะพันผ่านนะครับมันจะดินไม่สาดขึ้นหลังคะนานะครับ ยังไล่เหยียบคะนาอยู่นะครับโอ้โหตรงแนวเลย ต้องดูตอนเขาวิ่งตัดขั้นตอนสุดท้ายนะครับ เป็นไงล่ะเจอดินเหนียวเนี่ยพ่อครัวเราเนี่ย มาขึ้นรูปไว้ตรงเป๊ะเลย ตอนนี้ก็ไล่เหยียบไล่ย่ำอยู่นะครับ มาสวยมาก เพราะว่าตรงนี้ดินมันไม่อ่อนนะครับดินมันป่นสวย นี่หมูบินเราเจอดินเหนียวเขาแล้ว ใช้ใบด้านหน้าดันเสริมขนาด้านนี้นะครับ เก็บบริเวณหัวคันนะครับที่ผานเข้าไม่ถึงนะครับเดี๋ยวก็จะไล่ย่ำแล้วนะครับ ทั้งสองคันกำลังไล่ เหยียบหัวคะนาอยู่นะครับ ใช้ใบหน้าเก็บด้านหัวคันแล้วนะครับ หมูบินกำลังไล่เหยียบอยู่นะครับไล่ย่ำอยู่ วางผานเพื่อพลิกหน้าดินนะครับจะพาดินมาไว้ บริเวณตรงหัวคันนะครับ ถ้าเราใช้ดินตรงนี้นะครับมันจะต่ำเกินไปนะครับ ก็พยายามหาดินที่มันสูงนะครับเอามาใส่หัวคะนาตรงนี้นะครับที่กำลังใช้บานาน่าดันอยู่นะครับ เป็นการเหยียบค่อมแล้วก็ใช้ใบหน้า เกี่ยหัวคะนาไปด้วยนะครับเดี๋ยวก็จะวิ่งตัดละคะนาคันนี้นะครับ แต่ละเจ้านี่จะวิ่งไม่เหมือนกันนะครับแต่ว่าจะคล้ายๆกัน ทักษะใครทักษะมันนะครับ ใช้ใบหน้าเก็บข้างคันนะครับหมูบิน ตอนนี้สุดหล่อถึงขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ใช้วิ่งตัดคะนาแล้วครับด้านข้าง ซึ่งเป็นขั้นตอนสุดท้ายนะครับ หมูบินไล่เหยียบแล้วนะครับ ลำบากหน่อยนะ เจอดินอ่อน มาสวยดีครับ ฝีมือเหมือนกันนะเนี่ย ถอยหลังข้ามนะครับเพื่อจะมาวิ่งตัด ชายคะนาอีกข้างหนึ่งนะครับ อ้าวถ้าเตรียมครับเล็งให้ดี ข้างซ้ายนี่แม่ตรงสวยดีจัง เดี๋ยวตรงนี้เก็บรายละเอียดให้หมูบินมาเก็บนะครับเพราะว่าเขายัง ไล่ย่ำอยู่ไล่เหยียบอยู่นะครับ อ้าวเล็งให้ตรงนะนี่แหละครับขั้นตอนสำคัญ ไปแล้วเดี๋ยวรู้กันครับ อ่าเริ่มต้นในสวยครับ นี่ตรงเป๊ะครับ ไปถึงครึ่งคะนาแล้ว นี่ยังไงก็ตรงแน่ อ่า สวยดีครับสวย ก็จะประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมโอ้โหตรงเป๊ะเลย เอาไว้พบกันใหม่โอกาสหน้านะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมแล้วก็ติดตามกันสวัสดีครับ โอ้ตรงดีจัง